สำหรับงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คืองานวิจัยเกี่ยวกับก๊าซเซนเซอร์คาร์บอนนาโนทิวบผนังเดี่ยว จมูกจิ๋วดูแลมลภาวะทางอากาศค่ะ เทคโนโลยีก๊าซเซนเซอร์มีบทบาทสำคัญในการดูแลมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม การปล่อยก๊าซพิษออกมาในปริมาณที่มากเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพมนุษย์ แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อม ดังนั้นความเข้มของก๊าซในระดับที่เป็นอันตรายจึงควรได้รับการตรวจวัดอย่างแม่นยำ และสามารถแจ้งให้ทราบได้ทันท่วงที แต่ว่าก๊าซเซนเซอร์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นก๊าซเซนเซอร์ที่ผลิตจากฟิล์มของโลหะออกไซด์ยังมีข้อจำกัดในการใช้งานเนื่องจากประสิทธิภาพในการวัดที่ไม่สูงมาก และความช้าในการตอบสนอง อีกทั้งเงื่อนไขในการทำงาน ซึ่งต้องทำงานภายใต้อุณหภูมิสูงนะคะ ดังนั้นเราจึงมีการวิจัยเพื่อที่จะหาเซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งนะคะวัสดุนาโนคาร์บอนนาโนทิวบชนิดผนังเดี่ยวนะคะก็ได้รับความสนใจว่าเป็นวัสดุที่ดีเยี่ยมสำหรับนำมาใช้เป็นวัสดุที่หัววัดก๊าซของก๊าซเซนเซอร์ เนื่องจากมีพื้นที่ผิวสัมผัสที่กว้างและคุณสมบัติทางไฟฟ้าที่ดีค่ะ แต่ว่าในการในงานวิจัยที่ผ่านมานะคะก๊าซเซนเซอร์ของคาร์บอนนาโนทิวบชนิดผนังเดี่ยว มีขั้นตอนการผลิตที่ยุ่งยากซับซ้อนไม่สามารถผลิตในปริมาณที่มากได้ ในงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ เราก็ประสบความสำเร็จในการนำวัสดุนาโนและนาโนเทคโนโลยีนะคะมาผสมผสานกับเทคโนโลยีของก๊าซเซนเซอร์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เพื่อสร้างก๊าซเซนเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการผลิตในขั้นอุตสาหกรรมได้นะคะ โดยการสังเคราะห์ฟิล์มบางของคาร์บอนนาโนทิวบผนังเดี่ยวลงบนแผ่นก๊าซเซนเซอร์ที่ใช้อยู่ทั่วไป และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของก๊าซเซนเซอร์ คาร์บอนนาโนทิวบชนิดผนังเดี่ยวที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ ก๊าซเซนเซอร์ชนิดนี้สามารถที่จะวัดนะคะ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์คลอรีนโอโซน ในระดับที่น้อยได้นะคะ หรือว่าในระดับ part per billion พี พี บี และสามารถตรวจวัดได้อย่างรวดเร็ว สามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิห้อง และสามารถฟื้นตัวได้โดยการให้ความร้อนจากฮีเตอร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะสาธิตการทำงานของก๊าซเซนเซอร์ให้ได้ชมค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะของก๊าซเซนเซอร์คาร์บอนนาโนทิวบผนังเดี่ยวที่สร้างขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าตรงกลางนะคะจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่นี่คือแผ่นอลูมินาซึ่งเป็นแผ่น ที่ใช้ในการผลิตก๊าซเซนเซอร์ทั่วไปในปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมี ขั้วอิเล็กโทรดอยู่นะคะ แล้วก็ระหว่างขั้วนะคะก็จะมีคาร์บอนนาโนทิวบผนังเดี่ยวอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก๊าซเซนเซอร์ของเราก็วางอยู่ในอากาศทั่วไปนะคะ ค่าความต้านทานของ คาร์บอนนาโนทิวบนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โอห์ม หลังจากนั้นนะคะเราก็จะลองให้มันมาสัมผัสกับไอระเหยของก๊าซนะคะ ก็จะเห็นว่าค่าความต้านทานนะคะก็เพิ่มขึ้น จนตอนนี้ก็คือเกือบสามร้อยโอห์มแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมันกลับมาสู่ที่สภาพอากาศ ธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเรานำก๊าซเซนเซอร์นะคะออกมาสู่บรรยากาศนะคะ ค่าความต้านทานก็จะค่อยๆลดลงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับการนำไปใช้งานจริงนะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนหัววัดก๊าซนะคะ ซึ่งก็คือก๊าซเซนเซอร์คาร์บอนนาโนทิวบผนังเดี่ยว และส่วนนี้ก็คือจะเป็นระบบสัญญาณเตือนนะคะ ก็คือเมื่อก๊าซนะคะมีความเข้มข้นที่มากกว่ามาตรฐานกำหนดนะคะ ก็จะส่ง สัญญาณไฟและก็เสียงร้องเตือนค่ะ ค่ะ อย่างตอนนี้อยู่ในสภาพอากาศทั่วไปนะคะ ก็ยังไม่มีการส่งสัญญาณเตือนใดๆ เมื่อมีก๊าซนะคะเข้ามาในปริมาณหนึ่งนะคะ จนกระทั่ง ก๊าซเข้ามาในปริมาณที่มากกว่าที่กำหนดนะคะ ไฟก็จะร้องเตือน ไฟก็จะติดแล้วก็มีสัญญาณร้องเตือนค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของงานวิจัยนะคะก๊าซเซนเซอร์คาร์บอนนาโนทิวบผนังเดี่ยวจมูกจิ๋วดูแลมลภาวะทางอากาศนะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะก็จะนำไปแสดงนะคะในงานครบรอบ ห้าสิบ ปีพระจอมเกล้าลาดกระบังในสาขาด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งดิฉันก็หวังว่านะคะงานวิจัยในครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสภาพอากาศของประเทศไทยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆได้อีก อย่างเช่นการดูแลสภาพอากาศนะคะสำหรับทางการเกษตรกรรมค่ะ และงานวิจัยในครั้งนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง มหาวิทยาลัยโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น และบริษัทชินคอสมอสประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ